พี่จะโยนกล่องของขวัญหรือเปล่ายกตัวอย่างสมมตินะคะ สมมตินะคะ เราจะโยนของขวัญใช่ไหมอ่า ถ้าเราจะโยนสามนาที อันนี้เป็นกล่องสีม่วงอ่ะอันนี้เป็นกล่องของขวัญถ้าเราจะโยนยกตัวอย่างสมมตินะคะ ที่โค้ชบอกวิธีการโยนอ่ะผู้จัดเขาจะโยนอ่ะ อันนี้สามนาทีมันจะตั้งเลยยี่สิบเหรียญแล้วก็รับได้สิบหกคน ถ้าพี่กดตรงนี้กล่องจะเด้งขึ้นไปเนี่ยมียี่สิบเหรียญรับได้สิบหกคน แต่ถ้าเราตัวเลือกอื่นนะคะ ตัวเลือกอื่นเนี่ยเราสามารถใส่ได้ว่าโอเคเดี๋ยวเราโยนห้าเหรียญมีคนสามมีคนห้าคนใช่ไหมเราโยนห้าเหรียญให้คนรับกี่คนอ่าห้าคนสมมติเห็นไหมคะจำนวนคนจะต้องเท่ากับหรือน้อยกว่าจำนวนเหรียญสมมุติว่าเราโยนร้อยเหรียญอะเราให้คนรับสองร้อยคนมันจะเป็นไปได้ไงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจำนวนคนจะต้องเท่าเท่ากับหรือน้อยกว่าจำนวนเหรียญแล้วก็ใส่นาทีหนึ่งถึงห้าเราอยากได้ห้านาทีแล้วก็ใส่ไปห้าแล้วเราก็กดส่ง กล่องที่เราส่งนะคะ กล่องมันจะเด้งขึ้นไปทันทีโอเคไหมคะอ่าเมื่อกล่องมันเด้งขึ้นไปปุ๊บเนี่ย <coughs> พอกล่องมันเด้งขึ้นไปแล้วปุ๊บ เราก็นะคะจะมีเวลาแล้วก็ให้เขาเก็บเหรียญแล้วก็ค่อยๆสอนเขาเขาเก็บเหรียญก็ได้อ่าประมาณนี้นะคะ